ไม่ใช่อุลตร้าแมน
สิว ขอดูกล่องด้วย
เอาหยิบมา
มันจะมี
ไม่สีชมพูอะเฮ้ยเขียวออกมาหกเลยเขียว
ไม่เหมือนหน้ากล้อง สวัสดีค่ะวันนี้เรามาช่องน้องข้าว
สวัสดีค่ะวันนี้ น้ำต้นน้ำกันอีกแล้วนะคะวันนี้
วันนี้เราจะมารีวิว
กล่องสุ่ม
อั
อันตา
ไม่ใช่อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนอะไรล่ะ
สิว สิว
อุลตร้าแมน
สิว
ขอดูที่กล่องขอดูกล่องก่อน ขอดูกล่องก่อน
สวยมากนะคะ กล่องจิ๋วขอดูกล่อง yes
มี24กล่องเหรอ
แกะเลยไหม
เอา ไม่ต้องรีบ
ขอแกะ12กล่อง
ไม่ต้องรีบ
พี่ห้ามแกะ12กล่องนะแกะ12กล่องเพราะว่ามี
ให้รู้อยู่ แกะรีวิวข้างในก่อนเป็นอะไรเป็นยังไง
เป็นแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องรีบ
มาเลย
ขอดูก่อนมีกี่กล่องเดี๋ยวดูก่อน
มีอะไรเยอะ มีอะไรเยอะ เดี๋ยวน้องขอแกะ
เยอะอยู่นะ
12กล่อง
เดี๋ยวนับดูแถวแล้วกี่กล่อง
1 2 3 4 5 6 6กล่อง
แถวละ 4 ไม่แถวละ4
ถ้าแบบนี้คือ8
เกะเลยนะ
เดี๋ยวดิ เอาคนละกล่องก่อน
เอากล่อง
เอาหยิบมา
เอากล่อง
อ้าวเร็วเอามาตั้งข้างหน้าเดี๋ยวเขาอยากรู้ว่าเป็นรูปอะไรพี่รีวิวกล่องก่อนนี่
อันนี้แหละ ไม่ ด้านหน้าสุดนะคะจะเป็น
รูปอุลตร้าแมน
เหมือนกล่องเลยนะรูปอุลตร้าแมน2ตัวแล้วก็อันนี้ก็เป็นอุลตร้าแมน2ตัวเหมือนกันข้างหลังก็เป็นเหมือนข้างหน้านะคะอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ไม่มีให้เลือกนะคะ
โอเค เอาดูที่มีอะไรกันไหน
แกะเลย
แกะเลยก็อยากดู
อ๋อมันจะมีซ้ำไหม
ไหน น่ารักไหม
โอ้
เป็นพวงกุญแจป่ะ
มีเป็น
ทำไมสีชมพูอ่ะเฮ้ยไม่เหมือนหน้ากล้องเลย ไม่เหมือนหน้ากล้องเลย
มนุษย์ต่างดาว
ทำไมเป็นตัวสีเขียวขอดู
หนูนึกว่าจะเป็นแบบนี้ดูดิ
อ๋อพวงกุญแจ
ขอได้ไหม
ใช่ค่ะเป็นพวงกุญแจ
ได้
ขอได้ไหม
เอาตั้งนอนไว้ก่อนตั้งนอนไว้ก่อน
ตั้งเลยนะ
ตั้งนอนไว้ก่อน
กล่องต่อไป
เอาพี่ข้าวสีชมพูใช่ไหมของพี่ข้าวอยู่ด้านนี้ดิ
ใช่ใช่ใช่
นี่ของพี่น้ำไอ้เขียว ของพี่ข้าวชมพ
อันนี้ก่อนู
พ่อว่าสีแดงๆสวยๆเหมือนรูปหน้ากล้อง
แบบที่พ่อตั้งโชว์อ่ะ
พอนะ
โอ้โหได้ซ้ำว้าว
จริงเหรอ
ซ้ำ
ไหนอะอะไรวะ
อะไรอะไม่เห็น
ไอ้เขียวมาสองไอ้เขียว
ของดูชินจัง
จริงเหรอมีด้วยเหรอ
ชินจัง
ไม่ตัวเหมือนของพี่น้องแต่ว่าเป็นสีแบบ
อะไรอะพ่อสั่งอะไรมาเนี่ย
บางทีเขาให้ลุ้นแบบอุลตร้าแมนก็ได้เดี๋ยวหลังๆอะ เอาตั้งไว้นี่ตั้งด้านนี้นะข้าวของหนูอะ
ไม่ตั้ง ไม่ตั้งเป็นตัวเหรอ
ไม่พอจะดูเดี๋ยวก็มาเลือก
อุ้ยรู้เลย
สวยไหม ไหนพ่ออยากได้รูปอุลตร้าแมนสีแดงๆหน่อยเนี่ย
เฮ้ย ไม่ค่อยได้นี่
อุลตร้าแมนเหรอ เฮ้ยอุลตร้าแมนสีแดงเปล่า ต้อง ขอดูดิขอดูดิ สนุกกว่ากล่องนี้ดูดิขอดูรีวิวก่อนโชว์ก่อนฟ้าเหมือนกันเลยเอามาใกล้ที่กล้องก่อนจะตั้งเอามาโชว์ที่กล้องก่อน ให้เพื่อนๆดูก่อน
โอ้ my god สนุกมาก
6ตัวไม่ได้สีแดงเลยเว้ย
พูดว่า
เอามาโชว์ที่กล้องก่อน
ตัวที่3มาแล้ว
ไอ้เขียวละ <laughs> ไอ้เหลืองก็มาแล้วขอดูก่อนขอดูก่อน
นี่นะคะ
ไหนให้มันโฟกัสก่อนดิ
นี่นะคะ
เราหนูไม่ต้องโชว์
ก้าว โมโยดิพ่ออยากเห็น
ตัวเดิมเหมือนกัน
อะไรอ่ะพ่อ
ไหนมันมีไหมนี่สีแดงเหมือนหน้ากล่อง
ไม่ใช่อุลตร้าแมนแค่ตัว
มีอุลตร้าแมนแบบหน้ากล่อง มันโกงเราแล้ว
ใช่ไหมวะใช่ไหมวะ
ต่อไปตัวอะไรไอ้เขียวอีกแล้ว ชมพูแล้วโอ้โหโดนหลอก
ฉันจะบ้าอีกแล้วหนูนึกว่าจะเป็นแบบนี้
กล่องยังสวย กล่องยังสวยเอาไปแจก
กล่องอย่างสวยสภาพออกมา
เพื่อนทั้งหมดเลยเดี๋ยว
เออจริงด้วยเนาะเอาไปแจกเพื่อนดีกว่า
ไหนดูดิ
มันต้องมีอะไรต้องลุ้นละ
เดี๋ยว
โอ้ซ้ำกี่อัน
ไอ้เขียว ไอ้เขียวตัวที่อะไรนี่
หนูซ้ำกี่อันแล้วเนี่ย
1 2 3 4 5
ไอ้เขียวอีกแล้ว
เฮ้ยมีฐานด้วยตรงนี้
ตัวที่6 แล้ว
มีฐานด้วยเขาตัดมา
6แล้วถ้ารวมของน้องด้วย6แล้วเนี่ย
ไอ้เขียวออกมาหกแล้วไอ้เขียว
อะไรวะเนี่ย อุ้ยรอก่อน
ตัวนี้ก็แหละ
โดนโกงแล้วโดนโกงแล้วกล่องสุ่มปลอม ไอ้เขียวอีกแล้ว ไอ้เหลือง
ไอ้เหลือง
ไอ้เขียว
โห โคตรกากใครอยากซื้อเลยกล่องนี้กล่องสุ่มปลอม
โอเคนะคะอยากซื้อนะคะใครจะเอามาตั้งโชว์นะคะอยากตั้งโชว์นะคะ
กล่องปลอม
ถ้าไอ้เขียวอีกนี่หามากอ๋อไม่ใช่ไอ้เขียว
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ไอ้เหลือง
ไอ้เหลืองไอ้ชมพู
ไอ้ชมพูมี3สี4สี
อุ้ยอันนี้มันแบบติดไว้
โดนโกงแล้ว
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
พ่อแสดงว่าสั่งของปลอมมาอุลตร้าแมนไม่ต้องอุลตร้าแมน
อุ้ย อันนี้ไม่ค่อยได้นะสีนี้ได้กี่ตัวแล้ว
มาแล้วของพี่ข้าวมาแล้วหนูก็มาแล้วไอ้ฟ้า
ตัวน้ำได้เหมือนกันเลยพร้อมกันอีกแล้ว
มันมี5สีแหละมันมีเท่านี้แหละเพราะว่า
พร้อมกันอีกแล้วสีฟ้า
ไม่มันอาจจะมีแบบเซอร์ไพรส์ทีหลัง
เชื่อพ่อแต่โดนโกงเราซื้อกล่องปลอมมาแล้วแหละ
เดี๋ยวพี่ข้าวหยิบเร็ว หยิบเร็วพี่ข้าวเร็ว
ซื้อกล่องปลอมดีไม่ซื้อที่เซ็นเตอร์พอยต์
โอ้ โอ๊ย พี่ข้าว
เฮ้ย
ไอ้เขียวนี่มาเยอะมาก
โอ๊ย จะบ้าตายกับพ่อซื้ออะไรมาแต่ละอย่างลองก่อนไหมคะ
เขียวเยอะ
อุตส่าห์ลุ้นหลายวันนะ
เฮ้ย
ไอ้เขียวกี่ตัว
หนึ่งอัน
ของหนู
ชมพูอ๋อแกะเท
ของหนู 5 ตัวแล้วอะ
เลย โคตรงาเลย โคตรฮาเลยโคตรฮา
พี่ข้าวแกะ
ชมพูไม่ต้องลุ้นละไม่ต้องลุ้นละ มีแต่เหลืองเขียวชมพูฟ้า หมดยัง
หมดแล้ว
เอารีวิวได้อะไรบ้างนี่ เขียวกี่ตัว
ไอ้เขียวไอ้ชมพูไอ้เหลืองไอ้ฟ้าแค่นั้นเลย
หนูได้ชมพู2เหลือง1ฟ้า
เป็นแถวเลย
ไอ้ฟ้า 4
และดู หน้ากล่องดูหน้ากล่อง
ดูหน้ากล่องอย่างสวยอะดูออกมาสภาพ
ยังสวยนะครับหน้ากล่อง
พ่อสั่งมาไม่ดูรีวิว
<laughs> ไม่ได้ดูรีวิว
มนุษย์ต่างดาวนี่ดู
ไหนดู
มนุษย์ต่างดาว
โดนโกงแล้ว นี่นะครับสรุปที่ได้มา
เอามารวมไหม
รวมดาวไปแจกเพื่อนเดี๋ยวมาร้อยเป็นพวงกุญแจเอาไว้เอาล่าเล่น สรุปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกล่องสุ่มชิ้นนี้
ไม่ดีเลยค่ะ
ได้ทั้งหมด
อย่างนี้ ดีไม่เขาดีนั่นแหละสำหรับเด็กที่แบบ
ไม่คุ้ม แต่ไม่เหมือนหน้ากล่องเหรอ
กล่องละ
อันนี้มัน20 บาท
ทั้งหมด
แกะให้เพื่อนดูไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนจะได้มันโดนหลอกเหมือนเรา เอาไปเจอกันที่ต่อไปเดี๋ยวพ่อจะสั่งของใหม่มาเล่นอีกนะคะ
บ๊ายบา ย
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ